โค้ชอัยย์บอกต่อใช้ LINE Ads ยังไงให้ปัง ต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายทั้ง สอง ประเภทนี้ ประเภทที่ หนึ่ง เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ ด้วยกลุ่มเป้าหมายหลักหรือ Core Audience โดยคุณสามารถเลือกได้จากเพศ อายุ สถานที่ที่เขาอยู่อาศัยหรือสถานที่ที่เขาเพิ่งเดินทางไป แถมยังกำหนดรัศมีได้อีกด้วยนะ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเลือกจากระบบปฏิบัติการมือถือไปจนถึงความสนใจของกลุ่มเป้าหมายด้วย หรือ สอง เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเดิมซ้ำๆย้ำๆด้วยฐานข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว กับกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองหรือ Custom Audience ซึ่งเราต้องนำข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเข้าเว็บไซต์ หรือจะเป็นข้อมูลอีเมลเบอร์โทรต่างๆ สามารถนำมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วยิงโฆษณาซ้ำได้ ซึ่งนั่นเรียกว่าการทำ retargeting และยังสามารถต่อยอดนำกลุ่มเป้าหมาย Custom Audience มาสร้างเป็น Lookalike Audience หากลุ่มเป้าหมายที่มีพฤติกรรมและความสนใจคล้ายคลึงกันกับต้นฉบับได้ด้วย รู้แล้วอย่ารอช้า ทำตามโค้ชอัยย์เลย